เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ ผมเปิดมาเจอแล้วแหละ แต่ว่าผม ก็ต้องปิดเอาไว้ก่อน พอดีจะกินข้าว ครับ พอดีจะกินข้าวนี่ ก็มีข้าวไข่เจียว แล้วก็ น้ำพริกปลาทู ก็เลยว่าจะมาดูผักในตู้เย็นเพิ่ม เดี๋ยวดูผมเปิดมาเจออะไร อันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมแน่นอนครับ โอ้โห นี่ครับ ถุงนี้แหละ นี่เห็นไหม โอ้โห เมียผมเอาถุงขยะครับ นางคงจะเก็บครัวไม่รู้เมื่อคืนหรือเมื่อเช้านะครับ ตื่นมาทำงาน อืม เก็บใส่ตู้เย็นอย่างดีครับ เป็นไงครับช่วงโควิดระบาด แม้แต่ถังขยะ ถุงขยะยังไม่ทิ้งครับ <laughs> โอ้ย ที่รักเอ้ย